ครับผมหลายทีมครับก็เลือกเดินทางโดยเรือครับผมสำหรับวงแบบนี้ครับ
ครับ นายยิงโฟกัสใส่เจคอบไปโอ้แต่ดักแมนสวนคืนมาให้ครับน็อกเคเอ็มที่นายไปแล้วเจคอบโฟกัสซูฟี่ซูฟี่ยังรอด
น้องขัสวัตมาได้เจขอบสเปย์
โอ้
โดนสุดท้ายของวันนี้ครับผมกับที่รันเกลครับ บริเวณขวาล่างครับโอนี่ครับผมวิ่งไปทางข้างบนครับผ่านทางกัดก้าครับจบบริเวณฮอสพิทอลเลยครับ
ใช่ครับโอ้ก็ลายเครื่องบินแบบนี้ครับทีมที่ลงบริเวณยัสนายาเซเวนี่สตอเบอร์เนี่ยโซนนี้อาจจะลำบากหน่อยครับในการที่จะต้องไปตัดรถกับลายตรงบริเวณกลางแผนที่นะครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าแน่นอนฮะสำหรับเกมสุดท้ายอย่างที่ผมพูดไปครับผมอี
อืม
Arena อยู่แล้วครับผมผมชอบแซงช็อตสุดท้ายดิ
โอ้ปาดหน้าเค้กเหรอ
ใช่ครับแล้วเกมนี้วงจบล่างไง อี Arena ดักสะพานได้สามทีม
เฮ้อฮะโหโอ้โหอิ่มๆนะโห
โอ้ โหของจริง
เกมนี้เหรอ เกมนี้ผมเลือก New New Gen แล้วกัน
New Generation นะวันนี้
อืมใช่
แชมป์เรียกว่ายิงเยอะสุดเกมแรกอ่าต้องใช้คำนี้ครับผม
ใช่ เน้นแบบบ้าๆไปเลยทีมแบบเน้นยิงใช่เน้นบ้าไปเลย
เน้นบ้าเลยนะโอ้โหนี่ครับ Purple Moon ครับผมเกมที่แล้วก็บ้าเหมือนกันครับสิบหกคิวครับ
อืม
เกมเดียวกดมาครับนี่ฮะ แต่ทีม number one ครับผมโอ้โห
โอ้ไปตัดรถไมต้ามาได้ครับเวอร์จูครับ
ใช่ครับ ไอ ที เอส ครับลงไมต้าเลยฮะ
วงแรกที่ไหนดีเนี่ย
ล่างอยู่แล้วครับ
เอ้ยกะเอาแบบครอบก่อล่างเลยเหรอ
ครอบเลย
รอดูรอดูโอ้ยพระเจ้าช่วยโอ้โห
นะเป็นไง มาแล้วดิโอ้โหของจริงฮะ อันนี้เดทเทดอาร์เอนเจลวิ่งผ่านสะพานซ้ายโดน อี เอ ดัก
อ้าวเอาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณโอ้โห
ผมมองการไกลเลยกันไกลลิฟเลย
ต้องรอดูรอดูก่อนรอดูก่อนเผลอๆ กลับขึ้นเกาะบนเนี่ย
นั่นเดี๋ยวผมว่านะ
หงายอะนะ
โอ้โห จบ
อืม
นะครับผมนี่ เอ็ม ไอ ที เอส ครับผมหลายทีมครับก็เลือก เดินทางโดยเรือครับผมสำหรับวงแบบนี้ครับ
ครับ
มีโอกาสจบเกาะล่างครับ
เพราะว่าวงแรกเนี่ยก็กินเกาะล่างไปแล้วโอกาสที่มันจะขึ้นเกาะบนเนี่ยมันน้อยมากนะ
ใช่ครับผมโอ้แล้วนี่ครับ เอ็ม ไอ ที เอส มาจอดเทียบท่าอะไรครับ วงเป็นที่หนึ่งบีบแล้วครับผมในหนึ่งวินาทีครับ
ใช่ครับ หลายๆทีมครับทีมที่ลงด้านบนของเกาะบนเนี่ย ก็จะต้องเตรียม move ลาย move มาให้ดีนะครับเพราะว่าเขาน่าจะรู้ตัวแล้วว่า move ช้าเนี่ยเรือหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับผมนี่ฮะตัดมาที่ The Expendable ครับผมอยู่บริเวณภัตตาคารตรงนี้นะฮะ
อืม โอ้โห เอ๊ะ เหมือนจะรู้นะครับว่ามีคนอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โหเจ้าที่มันแรงอะดิ
โอ้แล้วนี่ครับ รู้ตำแหน่งนะครับ The Expendable ครับ
ใช่ครับผมสะพานซ้ายตรงนี้ครับผมอีอารีนาครับ ระดับสุดอยู่แล้วเลยครับทีมนี้
ใช่ครับ
ว่าตอนนี้ก็ต้องการแต้มพอสมควรครับผมอีอารีนาถ้าจะแซง Purple Mood ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เนี่ยแต่ว่า Archangel Predator ครับผม Evil Patrick มาตรงนี้ฟุกกี้เปิดยิงไปก่อนครับใส่ New House ครับ
อ่า มีการเปิดประเด็นกันมาครับผม Purple Mood Esport นะครับ แล้วพอเปิดเสร็จเนี่ยเอาถอยรออะไร
ยิงเสร็จแล้วก็กลับไป regroup กับเพื่อนครับผมแล้วนี่ครับวันคอครับ วงมาแบบนี้ครับผมโดดใหม่เลยดีกว่าครับฟาร์มเสร็จ สบายครับไม่ต้อง move ให้โดนตัดนะฮะ
โอ้ การมาของฟังก์ชันนี้นะครับทำให้สามหลาย ๆ ทีมเนี่ย create ในการความสร้างสรรค์ในการที่จะ move เข้าวงแบบนี้มากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ปกติมีเรือ นั่งเรือนั่งรถ อันนี้เราบินใหม่เลยง่ายกว่า
นั่งเครื่องบินนะสบายครับ
ไม่ได้นั่งกันนะแบบลอยมาเชีย
โอ้โหลอยมาเลยครับ
เตอร์เอวิแพทริกครับนำเพื่อนเข้ามาจะตีบ้านหน้าสะพานตรงนี้เลยครับ และโดนระเบิดมาเจ็บพอสมควรครับสองคนยังไงต่อแทนวูเล่นจากตรงหน้าต่างตรงนี้ครับ และ drop ตัวเองลงมาจะเล่นกับชั้นหนึ่งครับ แต่มีรถบังตรงประตูไว้ดึกเฮียวครับน้องอีวิแพทริกไปได้ครับ
เพื่อนเขามาเติมจากด้านหลังครับผมดีเอเพนดิเบิลครับผมนี่ฮะยิงอยู่ไกลๆครับตรงนี้นานมาสเปรย์ใส่แทนวัวครึ่งหลอดเหมือนกัน ครับนาน ต้อง first aid กันมาก่อนแล้วแทนวูไปเจอเพื่อนเขาอีกด้านครับอเล็กอเล็กตรงนี้ตะโขมาอาร์เจลพรีเดเตอร์ใกล้ๆมายิงปาดมาเลยครับผมน็อกใส่แทนวูมาอเล็กครับ ปั๊มออกจากเกมก่อนเลยครับ
เฮ้ย ยังไงครับตรงนี้ครับ เล่นกับห้องน้ำครับอาร์เจอร์พีเดเตอร์ครับผม เฮ้ยอาจินบอทยิงใส่ไปที่เปอร์เซเว่นครับและดึกเฮียวครับไปน็อกอาจินบอทมาได้ครับ
โอ้โหดึกเหี่ยวครับผมนี่ฮะ เหลือนานครับตรงนั้น พยายามจะซ้ำครับโอ้โหแต่ว่าโดนยิงมาจากนานครับเจ็บพอสมควรครับดึกเหี่ยวเหี่ยวพยายามสเปรย์พีไฟใส่ควันไว้ก่อน เหี่ยวครับ ปาสโมกออปชั่นไว้ตรงนี้ครับโดนบลูโซนบีบมาครับไอเจลพรีเตอร์แล้วลงเข่า
อุ้ย
ห้าจี ทีละทอนไฟกับเลสซีครับลงแลนดิ้งมาตีเลยแดนพาโบน็อกใส่ธนดลครับ
โอ้โห และนี่ครับตรงหอดูดาวตรงนี้นะครับแล้วไงต่อ และดีนครับไปได้ธนดลมานะอย่างที่บอกไปแล้วปาปาซ่าเล่นกับรั้วตรงชั้นบนอยู่หัสวัฒน์ครับน้องดีมาได้ครับและปฐมพงศ์น้องแดนพาโบมาจะล้อมกรอบในห้องนี้ครับและปฐมพงศ์ออกมาเล่นข้างนอกป่าและโรสเตดครับกับทางด้านของทีทอนไฟครับเคลียร์เลสซีสปอร์ตออกเป็นอันดับที่สิบสามไปครับ
โอ้โห drop มาใหม่ครับแต่ว่าตัดภาพมาตรงนี้ผมเดียเพนิเบิลนินจาดูเคน้องใส่อเล็กมาได้ครับจะปิดอาร์คแองเจิลพรีเอเตอร์แล้วครับล้อมจับแล้วครับผมตอนนี้ นานกับอีวิแพทริกครับผมสองคนยังไง โดนออปชั่นโถมไปชั้นสองทริปเปิลเซเว่นระเบิดลูกนี้ลงแหลกแน่นอนครับผมเนี่ยดึงเฮียวครับไปน็อกอีวิแพทริกเรียบร้อยผมอาร์คแองเจิลพรีเอเตอร์จบเป็นอันดับที่สิบสองไปครับ
ใช่ครับเหลือ สิบเอ็ด ทีมเท่านั้นครับ แล้วตัดมาที่เพอร์มูดกับ New House eSport ครับ โอ้และทันเดอร์ครับไม่ต้องซาเปาจากยูนิคอร์นเวนอมมาได้ครับ แล้ว เจ เค ยิงส่ง damage เข้ามาน็อกทางด้านของทันเดอร์ไปครับ
โอ้โหฟลุกกี้ครับผมตัดภาพมาบอลโบยครับเคาะใส่อยู่แล้วธนวัฒน์เขาวิ่งใส่เลยมายิงหมดไม่สนลูกใครซ้ายออกครับธนวัฒน์ต้องหลบมาก่อนครับผมนูรีไม่ได้แต้มมาจากซาเปาเลยครับ
เฮ้ย โอ้โหแล้วนี่ครับเพอร์มูดครับเสียไปหนึ่งคนต้อง reset ตำแหน่งกันมาก่อนครับ เจ เค นะครับน็อกทีหนึ่งเจ็ดศูนย์หกมาได้ครับยูนิคอร์นเวนอมกับนิวเฮาส์อีสปอร์ตครับมีการมาแจมกันเหมือนกันนะครับในตอนนี้หัสวัฒน์ครับได้แต้มจากทีหนึ่งเจ็ดศูนย์หก
ใช่เลยครับ นี่ฮะเดเทคเกมมิ่งครับผมตอนนี้ได้มาหนึ่งแต้มคิวเลยครับนูริน อยู่ครับตรงนี้
ใช่ครับ โอ้นี่ครับ สาม เอ ครับเพิ่งมาถึงไมต้าครับนิวเจนก็ดักรออยู่เหมือนกันครับตรงนี้ครับฟาร์จะโดน grenade หรือเปล่าต้องมารอดูกันจังหวะนี้ยังไงต่อเลยหกสิบกว่าโดนบูโซนกินเข้าไปครับฟาร์มส่งมาโอ้โหและแจกุลอฟน็อกฟ้าไปจนได้ครับ
แอทแทกออราวครับผมวันนี้ออปชั่นคมๆเลยเลยครับ นี่ฮะต้องดึงเอ็กซ์คลูเซียกลับกันมาก่อนนะครับ เหลือห้าใครคนเดียวผม New Generation ครับ โดนยิงมาจาก คิว Confirm ครับไกลๆเลยฮะอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับ กูแต่เสียหายเหมือนกันนะครับในการที่จะทนเฟสสามขนาดนี้ครับแจงกุลอฟได้แต้มจากฟ้าไปครับเดเทครับมาเล่นด้านใต้เขา ห้าจี แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห อยากปีนเขาครับเดทเทรดอยากยึดเหมือนกันครับตรงนี้เพอร์พมูดเข้ามาเคลียร์บ้านเลยครับ จะเคลียร์ โอ้โห แต่ว่าโดนไปก่อนหนึ่งคนครับอุ้ยแล้วน็อกสอง
โอ้ เอา
เอาเสียหายครับแบบนี้เพอร์พมูด แล้วเหลือธนวัฒน์คนเดียวผม โอ้โหทริกดือฮะ
ทิกดื้อไปสองนะครับลูกซองเนี่ยโหไซก้านะอีกแล้วนะกระบอกนี้
โอ้โห มาเลยครับ แล้วอีอารีนาเฮ้ย อินไซด์เขามาหาพื้นที่แล้วดิ
เฮ้ย
ลงมาตรงนี้แล้วฮาใครครับผมไหลตายวงไปแล้วตรงนี้แล้วหัสวัฒน์น็อกใส่นูรินครับโลนิเต็ดสเปย์กดมาอยู่ตรงนี้โลนิเต็ดได้มาหนึ่งแต่ว่าโดนสวนมาจากแฟลตเหมือนกัน
ใช่ครับ อืม ช้าไปนิดนึงนะครับตรงนี้ครับและฟาแฟลตครับพยายามจะมา retake เขา ห้าจี นี้ได้ครับหัสวัตยิงเจ็บพอสมควรครับและนี่ครับหัสวัตส่ง grenade น็อกแฟลตไปจนได้หัสวัตพยายามจะซ้ำเอาแต้ม kill ให้กับตัวเองได้มาสองแต้ม kill นะครับอินไซด์ครับน็อกปฐมพงษ์มาครับ
โอ้โหยารีน่าเลยครับตรงนี้ ทิ้งอินไซด์ไว้มาคนเดียวนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยอยู่ด้านซ้ายยังไม่ขับมาเลยครับแล้วหัสวัฒน์ไปซ้ำมันก่อนเลยครับนี่ฮะทีทอนไฟครับผมสิบแต้มคิวไปแล้วผมตอนนี้
โอ้โห ถือว่าติดไม้ติดมือมาเยอะมากเลยครับคิวในครั้งนี้ครับ
เดทเทรดครับเหลือเบลมอสคนเดียวผมหัสวัฒน์จะปิดเดทเทรดแล้วเรียบร้อยผมเดทเทรดเกมมิ่งจบแบบที่เก้าไปครับแปดทีมสิบหกอะไรครับผม
แทบจะครึ่งต่อครึ่งนะครับ
ใช่ครับ
จำนวนเลขตรงนี้ครับ
แล้วสี่ตัวผู้เล่นครบคือ MiTH นะฮะตอนนี้
เอ้ยอย่าบอก
เฮ้ย มาแล้วดิ
แต่ต้องคิวให้หมดนะ
โอ้โห
ต้องคิวให้หมดเลยแล้วก็ได้สิบคิว
แล้ว Purple Mood ครับธนวัฒน์ยังอยู่นะ
ครับ
ถ้าลากไปได้อีกสักสองคนนี่แทบจะการันตีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ยกไปแล้วจุ่มบูโซนเฟสสี่ครับแล้วเหมือนจะปล่อยแล้วฮะ โอ ทู ครับ โอ้โหปั๊มยามาก่อนครับ ยามาตัวรอดให้ได้มากที่สุดครับผม โอ ทู สเกิร์ตครับ วงเฟสสี่มันแรงแล้วครับ ดักแมน เอ็ม ไอ ที เอช ครับอยู่บริเวณโนโวเรฟนูเย่ครับ
ใช่ครับ
โอ้
เอ้ยคิวคอนเฟิร์มดักอยู่นะครับ ตรงนี้โอทูสเกิร์ตขับตรงมาเนี่ยมีโอกาสโดนรับสูงมากครับเพราะขึ้นบันไดมาแล้วจังหวะนี้ขับรถชนเข้ามาครับโอปอนกับโอทูสเกิร์ตยิงรอดใต้รถมาแล้วเขาเปลี่ยนที่นั่งมาแล้วนี่ครับโอปอนเป็นไงโอ
นะฮะเคาะน็อกโอปอนไปครับผมแล้ววงบีบมาแบบนี้ MiTH ครับผมหวานแน่นอนครับ
ใช่ครับโอ้แต่เคมที่นายครับขยับมาพยายามจะสเกลใส่ MiTH นะครับผมนี่ครับโอปอนตายบลูโซนไปไปที่เรียบร้อยเลยครับทีทอนไฟครับตอนนี้มี สิบสอง คิวในมือเคมที่นายยิงโฟกัสใส่เจคอบไปอู้แต่ดักแมนสวนคืนมาให้ครับน้องเคมที่นายไป
โอ้โหเอาเลยครับยารีน่าครับแบบนี้ลำบากครับเหลืออินไซด์คนเดียวครับผม แล้วจะปิดเส้นทางนะถ้าอย่างนี้
อืม
มาแล้วอยู่แล้วดักแมนครับ
เฮ้ยเราไม่รู้นะด้านซ้ายมีอินไซด์นะครับดักแมน
ใช่ครับ
เห็นแล้ว
โอ้แล้วเห็นแล้วครับผมแล้วอินไซด์โฟกัสทีมอื่นอยู่ครับแบบนี้ โอ้โห
รอดยากครับเกมไหนที่ได้ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ครับ MiTH ครับเดินขึ้นมาเคลียร์แล้วครับจะเอาแต้มให้ได้ครับและได้ไปครับเอ็กโคลซิตครับ
กลายเป็นว่าแบบนี้การันตีนะว่าเอรีนาน่าจะไม่สามารถตามได้ทันนะ ต้องมาดู MiTH เลยครับ อาจจะตามทางฝั่งของ Purple Mood ครับ
ครับเห็นคิวคอนเฟิร์มมาแต่ตัดไปที่เพชรเดชครับยิงเขาใส่ไปดักแมนยิงสวนเพชรเดชขึ้นมาเหมือนกันครับตอนนี้ต้องปั๊มแบนเดดกันก่อนครับบลูโซเนี่ยอีกสี่สิบวิเนี่ยก็จะเริ่มขยับมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผมนี่ฮะดักแมนครับ เฮสวาวัดระยะตรงนี้ครับผมคิวคอนเฟิร์มครับ set up smoke พยายามจะหาพื้นที่เล่นเข้าวงครับผมแต่ว่าโดนยิงกดมาจากเทียทอนไฟครับผมแล้วโลกนั้นใหม่โลกนั้นมาครับนี่เห็นแล้วครับยิงสแปมใส่ไม่พักก็หัสวัตหัสวัตเคาะอยู่ มีหินบังแต่โลกนั้นมาเห็นครับตรงนี้ครับเคาะไป
โอ้แล้วเห็นลายสโมกแล้วด้วยนะครับเทียทอนไฟครับ เฮ้ยรอ คิว ซี รอสโมกป๊อปมาแล้วป๊อปออกมาแล้วครับตอนนี้แล้วลงนันมาเป็นเออร์ซ่าพาตะลุยมาครับระหว่างทางที่มูฟนะ
โอ้โห แล้วเป็น MiTH ครับผมปิดคิวคอนเฟิร์มจบอันดับที่ เจ็ด ไปเลยครับ อุ้ยแล้วมิดมาดิสี่สิบเอ็ด แต้มแล้วครับ สิบ Alive หักออกเหลือ หก หก แต้ม สี่สิบเจ็ด ได้ที่ หนึ่ง แซงนะ
อืม เฮ้ยยังไงทิกดือ สามคิวในมือของเขาครับตอนนี้ ในทีมรวมมีสี่คิวครับ พยายามจะเล่นแบบเนียนๆแล้วนะครับตอนนี้ New House
ใช่ครับผม นี่ทริกดือครับ กับธนวัฒน์ ที เอช ครับ ด้านล่างตรงนี้น่าจะต้องตัดกันเองเลยครับ มีทางเลือกผมนี้ครับเปิดจุดไปก่อนครับธนวัฒน์ครับยิงเรียกครับ เห็นหัวแล้วครับผม เคาะมาเปลี่ยนมาเป็นมินิครับ
เฮ้ย
จะวัดคมระยะนี้ครับผมคูณสี่ของธนวัฒน์เขาข้ามฝั่งไปแล้วครับ
อืม โอ้โหแต่โดนนะทิกดือครับโดนอีกทีมนึงยิงมาเหมือนกันครับเลือดเหลือน้อยมากแล้วซีซิลฟี่ปิดงานทิกดือไปนิวเฮาส์ออกเป็นอันดับที่หกครับเหลือห้าทีมเท่านั้นนะ
ใช่ครับผมนี่ครับวงเฟสที่หกบีบเข้ามาแล้วครับผมมีคอนเวลนอมครับผมซิลฟี่ครับ ตรงนี้มาอินไซด์สเปนน้องหัสวัตครับผมอินไซด์ครับ
โอ้โห
ยังเอาอยู่แต่ว่าโดนเอ็กโครซิตครับผมแบบนี้อีรีนาจบอันดับที่ห้าไปสี่ทีม
โอ้โห
สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ซึ่งธีรทรไฟ ตรงนี้โรเซตต้องโดดมาชุบครับ
ใช่ครับ โอ้
โอ้โห MiTH ฮะมาแล้วครับผม
อืมก็ไม่น่าพอ
อืม
โอกาสต้องคิวหมดจริงๆอ่ะถึงจะต้องไปนับใหม่
ใช่ครับต้องคิวหมด
แต่เพิ่มมูดก็ยังเหลือนะประเด็นอ่ะ โอ้นี่ครับ ด้านหน้าครับเป็น ที ไฟว์ สองคนครับตอนนี้ MiTH ครับโฟกัสไปใส่ ที ไฟว์ แบบเต็มๆครับทิ้งลงนันสมายไว้โฟกัสทางด้านของธนวัฒน์ ที เอช ครับ
ใช่ครับผม นี่ฮะ เอ็กโครซิตครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม
อืม มือสไน
มือสนายวัดครับผมนี่ฮะต้องถอยมาก่อนเอ็กโครซิต
ไปปั๊มยาสักครู่ครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะ ธนวัฒน์ ที เอช เริ่มจะขยับเข้ามาใน เพลย์โซนแล้วครับ
นี่ฮะหัสวัตครับผม ขึ้นมาฮะ เอส อาร์ เกมค่อนข้างเงียบแล้วตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
จังหวะเฟสสุดท้ายเลยครับ น่าจะเป็นไฟสุดท้ายเลยครับ
เห็นนะหัสวัฒน์ครับรู้ตำแหน่งครับแต่ไปพีคไปยิงออกมาเยอะไม่ได้นะครับและซิลฟี่ครับยูนิคอร์นเวนอม มีโอกาสที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของ MiTH เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผมถ้าตัดตัวหลังได้เนี่ยนะฮะ อย่างโรกนันไม้นี่ก็ลำบากครับ MiTH ครับ MiTH ก็ต้องการแต้มมากๆเหมือนกันครับผม โอ้โหเงื่อนไขค่อนข้างยากเหมือนกันครับ MiTH
ใช่ครับ นี่ครับดักแมนครับโฟกัสใส่ ที ไฟว์ แบบหนักๆเลยครับตอนนี้ อ่าแล้วมีการขยับรถเข้ามาแล้วครับและตัดไปที่ลงนัสไมครับเล่นกับขอบ blue zone ครับดักซิลฟี่อยู่ครับ
ใช่เลยครับนี่ฮะโรกนันไม้ครับผม โอ้โหซิลฟี่ครับ ทิ้งโลกนันไว้ดักด้านหลังแล้วเห็นครับนี่ฮะยิงเคาะใส่ดักแมนก่อนครับผมซิลฟี่ครับ
เฮ้ย
แบบนี้โรกนันรู้ตำแหน่งแล้วครับ
ใช่ครับ
เนี่ยอ้อมมาเตรียมประกบแล้วครับผมโรกนันไม้ครับ
เฮ้ยเห็นไง
โอ้โหเจคอบ เจคอบโอ้โห
เห็นเหมือนกัน
มีหลบหลังเนินไปก่อนได้ฮะ
โอ้แล้วซิลฟี่เนี่ยจะป่วนมากเลยครับถ้าเขายังรอดอยู่นะ
ใช่ครับโอ้โหแล้วธนวัฒน์ครับเนียนเอาทุกแต้ม rank point ครับผม โอ้โหจะฉีกคะแนนอีกแล้วนะธนวัฒน์ทีเอส หัสวัฒน์ครับ พยายามเดินหาอยู่ครับผมตอนนี้
ลงมาจากด้านบนเลยครับเฮ้ย
แล้วออกซ้าย
มุมนี้ เจอปะนะ
เจอนะ ถ้าวิ่งต่อครับผมตอนนี้แต่เบรกก่อนครับ ครับแล้ววงบีบแบบนี้แต่ธนวัฒน์ครับไม่ต้องขยับเยอะครับผม วงบีบออกไปทางด้านซ้ายพอดีฮะริวฟี่ครับ
โอ้โห
เห็นโรเตตเคาะมาตรงนี้สองเม็ดสองเม็ดยังไงโดนไปครึ่งหลอดครับผม
ใช่ครับ แล้วรอครับรอจังหวะนี้ขออีกสักคนไป ยังไงต่อเลือดได้เยอะมากเลยครับซิลฟี่ครับ
ใช่ครับ มาวงเฟสที่เจ็ดครับผมเริ่มบีบแล้วครับตอนนี้
แล้วเจคอบโฟกัสซิลฟี่ซิลฟี่ยังรอดอยู่แล้วไม่ไหวครับดักแมนเป็นงานซิลฟี่ไปยูนิคอร์นเวนอมจบอันดับที่สี่
โอ้โหเจคอบ
สามทีมทีมไทยทั้งสามทีมครับตอนนี้
ใช่เลยครับโอ้โห เอ็ม ไอ ที เอส กับเพอร์มูนห่างกันสิบเอ็ดแต้มนะ
เหนื่อยอยู่นะ
โอ้โห
เฮ้ยสายใกล้เจคอบ
นี่โลซิเต็ดโอ้โหตัดเอ็กโคซิตออกเลยแบบนี้ครับผมเอาแล้วครับธีรทรไฟว์
แล้วโรเตต
แต่มาเหมือนกันเสียไปก่อนหนึ่งตัวผู้เล่นของ เอ็ม ไอ ที เอส
ใช่ครับสาม สอง หนึ่งครับตอนนี้ครับ แล้วขอ option หนึ่งลูกไปเนตจะย้อยไปแต่เหมือนว่าจะเลยไปไกลพอสมควรครับตอนนี้เจคอบโดนยิงกดมาจากด้านบนครับยังไงต่อแล้วอัศวัตครับพยายามจะพีออกไปแล้วโดนยิงกดมาต้องหลบไปปั๊มยากันก่อน
ใช่ครับผมนี่ฮะโรซิเต็ด เจ อาร์ ครับผมดักแมนครับพยายามยิงกดตัวด้านบนอยู่เลยครับ โอ้โหธนวัฒน์เขา สบายฮะตอนนี้
เฮ้ย
นี่ฮะระเบิดมาพยายามจะเก็บเลยครับ
โอ้แล้วไม่การยิงมาแล้วครับตอนนี้โดนเกเนตไปหูอื้อพอสมควรครับยังไงลอสเตท เจ อาร์ ครับพี่มอสพี่มอสพี่ออกไปก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับผม เอาละฮะเจคอบครับ แข็งจัดเลยครับผมนี่ฮะแฟลตมาก่อนครับ
อืมแอนตี้แฟตไปเอ้ยยังไงหลบพยายามจะหลบมาเล่นจูครับ อืมขาวไปที
นี่ดักแมนครับ ขึ้นมาหลบอยู่หลังควันครับผมเรเซต เจ อาร์ ครับ พยายามเนตดักไว้ครับผมดักแมนระเบิดสุ่มไปในควันก่อนครับตรงนี้
หน่วงไปเอาระเบิดดักแมนไปยังไง
ยี่สิบเก้า damage ครับผมปาไปอีกลูกหนึ่งสามสิบ
อื เฮ้ยโอ้โหแฟด
โอ้โหแฟด
แหมนึกว่าจะเกเนตซะแล้วแฟดสองสามลูกขาวจัวยังไงต่อตอนนี้ครับภาษวัตพยายามจะกดจากด้านล่างขึ้นมารถเตเจอาร์น้องดักแมนไปได้ครับ
เอาแบบนี้กลายเป็นสองต่อสองเลยครับผม
เฮ้ย แปลกๆ
เอาแล้วโลกนันครับอยู่ตรงนั้นกับธนวัฒน์หรือเปล่าครับนี่ฮะ ต้องมาดูว่าใครออกก่อนนี่สำคัญครับผมแล้วเจคอบไปน็อกหัสวัฒน์มาได้เจคอบสเปรย์ปิด้ธีรทรไฟแต่ว่า
โอ
โอ
โหแล้ว
้
ห้าสิบแปดแต้มน่าจะได้แล้วครับ
เรียบร้อยครับแบบนี้ฮะ
ไง
อุ้ยแล้วธนวัฒน์จะเอาด้วยเหรอ
จะบี
เฮ้ย
เฮ้ย
ธนวัฒน์ครับโดนกดมายากเลยครับแบบนี้ธนวัฒน์
อืม โอกาสรอดน้อยมากเลยครับตอนนี้ครับ เอส อาร์ กับ เอ็ม เค สิบสี่ ครับโฟกัสไฟอยู่
โอ้แล้ววง
บูโซนบีบมาด้วยนะครับ น่าจะรอดไม่ไม่ยากแล้ว
บีบมา
ยากเกินไป
ยากเกินไปแต่ธนวัฒน์จะเสกไหมไม่ไหวครับผมเป็น MiTH ครับผมปิดไก่ในเกมสุดท้ายไปได้เลยครับ
โอ้ โอเคเห็นคะแนนแล้ว